กระทงน้อยน้อยลอยตามน้ำใส ตั้งเอาไว้ถวายแม่คงคา กลางเดือนสิบสอง น้ำนองล้นบ่า พวกเราต่างพากันลอยกระทง สวัสดีค่ะเด็กๆ เป็นยังไงกันบ้างคะ สัปดาห์นี้เราเรียนกันหน่วยอะไรเด็กๆจำได้ไหมคะ ใช่แล้วค่ะ หน่วยวันลอยกระทงนั่นเอง วันนี้นะคะคุณครูเบลมีคำคล้องจองมาให้เด็กๆได้ท่องตามกันด้วยนะคะ คือคำคล้องจองที่คุณครูเบลท่องไปเมื่อกี้นี้ค่ะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ เดี๋ยวเด็กๆท่องตามคุณครูเบลทีละวรรคนะคะ แล้วหลังจากนั้นเราก็มาท่องพร้อมกันอีกหนึ่งรอบนะคะเด็กๆ ไปกันเลยค่ะเด็กๆ คำคล้องจอง กระทงน้อย กระทงน้อยน้อย ลอยตามน้ำใส ตั้งเอาไว้ ถวายแม่คงคา กลางเดือนสิบสอง น้ำนองล้นบ่า พวกเราต่างพา กันลอยกระทง ค่ะเด็กๆ เดี๋ยวรอบนี้เรามาท่องพร้อมกันนะคะ หนึ่ง สอง สาม กระทงน้อยน้อย ลอยตามน้ำใส ตั้งเอาไว้ ถวายแม่คงคา กลางเดือนสิบสอง น้ำนองล้นบ่า พวกเราต่างพา กันลอยกระทง เก่งมากค่ะเด็กๆ เดี๋ยวเด็กๆคนไหนที่ยังท่องไม่ได้นะคะ ให้เด็กๆฝึกท่องเรื่อยๆนะคะ เด็กๆ วันนี้คุณครูหมวยจะมีอะไรมาสอน ไปดูกันเลยค่ะเด็กๆ
วันนี้นะคะเด็กๆ เราก็จะมาเรียนรู้นะคะ วิธีการรักษานะคะ สิ่งแวดล้อมในแม่น้ำกันค่ะเด็กๆ วิธีการรักษาสิ่งแวดล้อมในแม่น้ำนะคะทำได้ง่ายๆเลยค่ะเด็กๆ คือเราไม่ควรที่จะทิ้งขยะลงสู่แม่น้ำนะคะเด็กๆ ขยะนะคะที่เรานะคะมักจะพบเห็นบ่อยๆนะคะ ก็จะมีขวดถุงพลาสติกนะคะเด็กๆ เศษกระดาษต่างๆนะคะ เด็กๆไม่ควรที่จะนำสิ่งของเหล่านี้ทิ้งลงแม่น้ำนะคะ เพราะว่าถ้าเรานะคะทิ้งสิ่งของเหล่านี้นะคะ ลงแม่น้ำจะทำให้แม่น้ำลำคลองนั้นเกิดการเน่าเสียได้เลยนะคะเด็กๆ และในแม่น้ำลำคลองนั้นยังมีสัตว์ต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นปลาเล็กปลาใหญ่นะคะ เด็กๆ อาจจะทำให้ปลาชนิด ต่างๆนะคะ ตายได้เลยนะคะเด็กๆ เด็กๆควรที่จะช่วยกันดูแลรักษาแม่น้ำลำคลองของเราให้สะอาดนะคะเด็กๆ เพราะว่าถ้าแม่น้ำลำคลองของเรานะคะ มีความสะอาดนะคะ ในทุกๆปีนะคะเด็กๆ เราก็สามารถที่จะลอยกระทงในแม่น้ำลำคลองของเราได้อีกต่อๆไปเลยนะคะเด็กๆ เป็นไงบ้างคะ วิธีการดูแลรักษาแม่น้ำลำคลองของเราไม่ยากเลยใช่ไหมคะเด็กๆ ค่ะ วันนี้นะคะ คุณครูก็มีกิจกรรมมาให้เด็กๆได้ทำด้วยค่ะ ถ้าเด็กๆอยากรู้นะคะ งั้นเราไปดูเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ พบกับรันรัน Channel นะคะ อีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้เราก็มาพับกระทงกระดาษนะคะ แบบสวยงามนะคะ เป็นกระทงดอกบัวนะคะสองชั้นซ้อนกันอยู่นะคะ อันนี้นะคะ สีแดงกับสีขาวจะขึ้นมากและสวยมากเลยนะคะ จะเป็นนะคะสองขนาดนะคะ มีกระทงสองขนาด แล้วก็วางซ้อนกันนะคะ แบบนี้นะคะ อันนี้นะคะ อันนี้ก็วางซ้อนกันแล้วก็ติดกาวนะคะ อันนี้ติดเทียนด้วยนะคะ ก็วิธีการพับไม่ยากนะคะ เรามาดูอุปกรณ์กันก่อนเลยนะคะ อุปกรณ์นะคะก็ง่ายๆนะคะ จะมีกระดาษนะคะจำนวนสองแผ่นด้วยกันนะคะ แผ่นแรกนะคะ วันนี้เราใช้สีเขียวนะคะ จะมีขนาดเท่ากับอ่ายี่สิบคูณยี่สิบเซนติเมตรนะคะ อันนี้ยี่สิบคูณยี่สิบเซนติเมตรนะคะจำนวนหนึ่งแผ่นนะคะ แล้วก็อีกหนึ่งแผ่นนะคะ เราจะใช้สีขาวนะคะ จะมีขนาดเท่ากับสิบสองคูณสิบสองเซนติเมตรนะคะ ไปดูวิธีการพับกันเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ตอนนี้เราก็พับกระทงดอกบัวนะคะสองขนาดด้วยกันนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เสร็จแล้วเราก็นำนะคะ กระทงใบเล็กนะคะ สีขาววางซ้อนไปในกระทงใบใหญ่นะคะ แบบนี้นะคะ ก็จะได้กระทงอีกขนาดหนึ่งอีกแบบหนึ่งนะคะ ซึ่งสวยงามไม่แพ้แบบอื่นๆเลยนะคะ
เด็กๆทำเสร็จแล้วให้ถ่ายรูปและส่งมาในไลน์ให้คุณครูได้ดูด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ